อน
โอ้นี่ฮะมีแฟนคลับบอกเห็นน้องแฮนน่ากับน้องโจสัมพันธ์สนิทกันก็วันนี้แหละนะฮะนี่ฮะอยู่กลางวงเลยครับ กอดกันเอาไว้ รอบต่อไปเนี่ย
ครับ
มันจะเหลือแค่สิบห่วง
มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ
แล้วผมขอย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือโซนสุดท้ายโซนต่อไปยัง
พี่โอบครับ ทีมเรานำไปก่อนเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ก็มันเป็นอย่างที่คาดคิดไว้อยู่แล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผม
เออขี้คุยเหมือนกันนะเรา
เชิญได้เลย เดี๋ยวรอดู
แล้วแล้วพอตอนชายนี่คุณเล่นด้วยปะเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวผมลงเล่นด้วยถือไม้พูด
อ่า
เก่งมากไป
เล่นด้วย
สู้เขานะสู้เขานะทุกคน
ไปฮะสู้ครับทุกคน
ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ๆโอ้โหนี่คือการรวม ศิลปินทีป๊อปชายมากมาย กองอยู่ตรงนั้นแล้ว
มากที่สุดในประเทศ
นี่ว่าต้องงานนี้งานเดียวเลยนะที่จะได้เห็นภาพเนี้ย
จริงครับพี่ดาว
ผมบอกเลยนะว่า ถ้าวันนี้เนี่ยสถานที่แห่งนี้มีอะไรขึ้นมาเนี่ยพวกเรามีสิทธิ์ไม่มีเพลงฟังกันประมาณ สี่ถึงหก เดือนเลย
จริงพี่นนท์ เพราะว่าทุกคน เรียกว่าเรี่ยวแรงของทีป๊อปได้มาอยู่ตรงนี้กันหมดแล้วอ่ะ
ฝากถึงนักกีฬาทุกคนนะครับนักกีฬาทุกคนฟังทางนี้นะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยยังมีบางท่านที่เข้าไปในห่วงก่อนเพลงจบนะครับ
อ่า
แต่ว่าเราก็อารมณ์อร่วยให้ แต่ว่าครั้งนี้นะครับสำหรับแก๊งนี้เนี่ยเราจะไม่อารมณ์อร่วยให้อารมณ์อร่วยปะ ให้ต่อไป เพลงมาคือเต้นก่อนพี่ดาว
เพลงมาต้องเต้นก่อนนะ
เออ พอเพลงจบปุ๊บค่อยเข้าไปในห่วง
นักกีฬาชายทุกท่านนะคะเพลงมาต้องเต้นก่อนเพลงจบค่อยเข้าห่วงโอเคนะทุกคน
โอเคฮะ
ไม่น่าเชื่อนะคะไม่มีใครพยักหน้าเลยค่ะคุณพี่
จังหวะนี้ในใจทุกคนอาจจะเป็นคล้ายๆกับแก๊งโฟคิงซะมากกว่าแล้วตอนนี้
ใช่
อ่า
พร้อมไฟซะแล้ว
เอาล่ะทุกอย่างพร้อมนะ เอาล่ะเดี๋ยวให้กรรมการเริ่มเลยนะคะกรรมการฝากด้วยค่ะ
โอ้โหเอาย้ำอีกรอบนะครับเพลงไม่จบอย่าเพิ่งเข้าห่วงนะ
ถ้าอย่างนั้น ครับ ฮะ ใช่ครับ สำคัญมากนะ
ถ้าอย่างนั้นครับสามสองหนึ่งเริ่ม
เพลงหยุดเข้าห่วงได้เลยครับตอนนี้
เมื่อกี้ผมเห็นจังทีแย่งห่วงคนอื่นนะฮะ
มีคนโกงฮะมีคนโกงฮะ
อ้าว
คอปเปอร์กับไทยทำอะไรครับตรงนั้นครับ
คนโกงครับ ไม่ได้นะครับมีคนโกงครับ
เหมือน
เริ่มเริ่มมีการขัดแย้งกันนิดหน่อย
แย่งห่วงกันอยู่ฮะ
มีคนโกงฮะ
ตอนนี้ทุกคนน่าจะอยู่ในห่วงเลยนะ ห่วงน่าจะมีคนครบแล้วฮะ ตอนนี้กรรมการก็กำลังคัดผู้เข้าแข่งขันที่ตกรอบออกก่อนนะครับผมโอ้โหนี่ฮะส่งเสียง สนั่นฮอครับ
ไม่รู้ไม่รู้เมื่อกี้น้องไนท์วางแผนอะไรกันอยู่นะฮะ
ใช่ใช่ใช่แต่ผมชอบนะเทคนิคการเล่นแบบนี้ โอ้โห ผมผมชอบเทคนิคการเล่นที่ขยับห่วงหนีเพื่อนนะผมชอบมากเลยนะ
อ้าวตอนนี้เราเห็นคณะกรรมการเซตโซนที่สองรอเรียบร้อยนะครับ
ครับ
พี่ๆนักกีฬาเดี๋ยวผมนับถอยหลังให้นะครับเพลงไม่จบอย่าเพิ่งเข้าห่วงนะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็สาม สอง หนึ่งไป หรือเปล่าครับใครช่วยดูหน่อยฮะ
เข้าเข้า กรรมการจับตาดูจากนี้หน่อยฮะ
แล้วก็ดูพี่มิฟนะครับพี่มิฟพี่มิฟวงนี้สี่คนตอนนี้
ตัดเกินนะฮะ
กรรมการบอกตกรอบหมดเลย
โอ้โห ครบหนึ่งวงได้แค่สองคนเท่านั้นนะ
ใช่
อ่าแล้วเป็นพี่โอบฮะเหมือนจะตกรอบไปด้วยนะครับ
น้องดอมเข้าห่วงได้เป็นคนสุดท้ายนะเมื่อกี้นะ
โอ้
ผมชอบแถวหน้าตรงนี้มากเลยเขาเตรียมความพร้อมดีมากเลยเนี่ย
ใช่ใช่เหมือนเขาปรึกษากันตลอดนะเขาจะเอาห่วงที่ใกล้สุดไปห่วงข้างหน้าเสมอ
อ่ะตอนนี้คณะกรรมการขอร้องมาเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
รบกวนนักกีฬาอย่ายกห่วงแล้ววิ่ง
อย่าขโมยห่วงนะฮะ
อันไหนครับจังที่กับฮาร์ดรายงานตัวซะหน่อยครับ
นักขโมยห่วงฮะตอนนี้
ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคณะกรรมการเคลียร์เรียบร้อย
ครับ
ฉะนั้นเชือกโซนที่สามตั้งรอไว้แล้วเหลือยี่สิบห่วงครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วสาม สองหนึ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พี่เจษห้ามห่วงครับพี่เจษหาห่วง
อ้า ว
ขอประท้วงได้ไหมฮะ
ตรงนั้นมีสี่ห้าคนฮะ
โอ้โหตก
ห่วงตรงกลางครับ
ผมผม
ไม่ทราบว่าตกลงเมื่อกี้พี่เจษหาเจอยังฮะเหมือนเดินชิวมากเลยนะ
ครับ
ผมสามารถขอประท้วงได้ไหมฮะ
โอ้โห เหมือนทางด้านพี่นนทนนท์จะขอประท้วงสักอย่างหนึ่งฮะตอนนี้
แล้วก็ผมขออนุญาตรายงานเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
พี่นนท์คะเกิดอะไรขึ้นคะ
ผมเห็นกัปตันโอบเพิ่มห่วง
อ้าว
ผมอยากจะประท้วงสีส้มนะครับสีส้มมีการเกี่ยวห่วงนะครับไปให้ใกล้เส้นออกตัวที่สุดนะครับ
อ่า นี่ฮะ
ซึ่งอันนี้เราเห็นสองตาแล้วนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเราจะให้ทางคณะกรรมการจัดการให้ครับพี่นนท์
บอกกรรมการดูแลด้วยนะคะ
รบกวนนะครับสีส้มนะครับ ไม่ลากห่วงนะครับไม่เกี่ยวห่วงนะครับ
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้น
แต่กรรมการบอกไม่เห็นยกประโยชน์ให้จำเลย
กรรมการบอกไม่ว่ากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอารอบนี้เอารอบนี้
ใช่นะครับมันไม่มีภาพ วี อาร์ ให้มองเห็นนะครับผม
พี่โอบอกต้องการ วี เอ อาร์ ฮะ
มีใครมี วี อาร์ สิ่งนี้ให้เกิดขึ้นบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วมันเป็นว่าน้องๆนี่ คือเอาจริงขนาดที่ว่าเพลงมานี่ไม่มีคนเต้นเลยนะ
ใช่ จ้องอย่างเดียวเลยว่าห่วงอยู่ไหนห่วงอยู่ไหน ฉันรู้สึกว่าฉันอยากเป็นห่วงจะได้อยู่ในสายตาพวกเขาบ้าง
โอ้ย อยากจะเป็นห่วงไอ้ยะ
จริงๆอยากเป็นห่วง
คือตอนแรกเนี่ย นึกว่าเกมเกมนี้เพลงมาปุ๊บโอ้โหใส่สเต็ปกันแบบ watch your step watch โยโยแล้วก็ค่อยๆ พอเพลงจบปุ๊บ ค่อยกระโดดเข้าไปในห่วง
ไม่มี
นี่คือหาห่วงกันตั้งแต่แรก สายตานี่จับจ้อง